สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งทางร้านมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นโปรโมชั่นแพ็ครวมมิตรพิชิตใจเธอ และแพ็คโปรโมชั่นปีใหม่ Happy ID ละครั้งต่อราคา ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รับ UC มาในราคาที่คุ้มมากๆเลยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดวงล้อ Lucky Spin ของปืน Kar98 Moonlit Grace นะครับ โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็น skin ของปืน Kar98 แบบอัปเกรดได้ที่สวยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมมีอยู่ทั้งสิ้น 22,179 UC นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะต้องใช้ดวงเกลือสักแค่ไหนนะครับ <laughs> ในการเปิดเจ้าปืน Kar98 กระบอกนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าปืน Kar98 กระบอกนี้เนี่ยมันสวยงามแค่ไหนนะครับ เมื่อเราทำการอัปเกรดในแต่ละเลเวลนะครับ อันนี้เป็นเลเวลที่1นะครับ รูปร่างลักษณะพื้นฐานของเจ้าปืน Kar98 กระบอกนี้ก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีทองแบบนี้เลยนะ ต่อมานะครับในเลเวลที่2ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ค่านะครับ ก็จะเป็นควันสีม่วงๆอย่างนี้เลย และในเลเวลที่3นะครับก็จะเป็นรูปร่างขั้นสูงของเจ้าปืน Kar98 กระบอกนี้ครับ มันก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือแสงสีม่วงๆที่อยู่ท้ายปืนนะครับ เป็นแสงระยิบระยับแบบนี้เลย สวยงามมากครับ เลเวลที่4นะครับจะเป็นแจ้งเตือนการฆ่านะครับ ประมาณนี้ ในเลเวลที่5นะครับก็จะเป็นเครื่องประดับปืน หรือว่าพวงกุญแจห้อยปืนอันนี้นะ และในรูปลักษณ์สูงสุดหรือว่าเลเวลที่6นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรียกได้ว่าสวยงามมากเลยนะครับ ชอบมากเลยนะครับสำหรับแสงสีม่วงๆที่มันคล้ายๆกับแสงไฟ RGB อ่ะ ส่วนในเลเวลสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น loot box อันนี้เลยนะครับ โอเค นอกจากนั้นมันก็ยังมีของรางวัลอื่นๆนะครับ ก็จะมีชุดนะครับ เป็นชุดสีดำอันนี้ ชุดนักดาบสนธยานะครับ แล้วก็หมวกนะครับ รวมไปถึงดาบมาชาเต้นะครับ นี่มันกระบี่ชัดๆ และนอกจากนั้นก็จะเป็นชุดนี้ครับเซฟไฟฟาฟารีครับ ชุดสีฟ้าตัวนี้รวมไปถึงพวงกุญแจและก็วัตถุดิบในการอัปเกรดปืนนั่นเองนะครับ การหมุน1ครั้งนะครับใช้ 60 UC นะครับหมุนครั้งแรกของวันใช้ 10 UC แล้วก็หมุน 10 ครั้งนะครับจะใช้อยู่ที่ 540 UC ครับผม เหมือนเดิมครับการันตี 200 ครั้งได้ skin ปืน KAR98 แน่นอนนะครับ ซึ่งภาวนาว่าอย่าเลยนะ <laughs> อย่าให้ผมต้องหมุนถึง 200 ครั้งเลยนะครับ ถ้าหมุนถึง 200 ครั้งนี่บอกได้เลยว่าจะเป็นอะไรที่เกลือสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ เอาละครับคุณผู้ชมได้เวลารุนระทึกกันแล้ว มาดูนะครับว่าผมจะเกลือสักแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นใช้ 10 UC ในการหมุนครั้งแรกของวันนะครับ อย่าลืมมาหมุนกันด้วย ไม่แน่คุณผู้ชมอาจจะโชคดีแบบผมก็ได้ ที่จะได้ปืน <laughs> ปืนเกลือคูณ8ครับผมโอ้โห เต็มๆครับ อันนี้มันก็ง่ายเกิน โอเค มาครับคุณผู้ชม 10 ครั้งแรกนะครับ กดไปเลย โอ้โห เสร็จเกลือคูณ4เอ้ย ได้ skin ของดาบมาครับคุณผู้ชม เรียกว่ารอบแรกนี่มาดีแล้วนะ เอาว่ะ เอาว่ะ จังหวะนี้ skin ของปืนต้องมาแล้ว ยังไง เกือบ โอ้โห นิดเดียวครับ แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ได้ดาบมาชเต้มา1อันนะครับ มารอบที่2ครับผม ผมจะไม่ข้ามนะครับ เพราะว่าถ้าข้ามเนี่ยมันจะไม่ได้ลุ้นนะ เรามาลุ้นไปด้วยกันครับผม โอ้โห สเปรย์รัวๆครับ จังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ครับ สเปรย์ และก็สเปรย์ เศษเกลือ โอ้โห รอบนี้ เกลือสุดๆเลยครับคุณผู้ชม ไปต่ออย่างรวดเร็วครับ จังหวะนี้ต้องมาแล้วครับ ต้องมาแล้ว 30 ครั้งแล้วนะ <laughs> ได้ดาบมาอีกแล้ว ทำไมต้องซ้ำด้วยวะเนี่ย สเปรย์ ถึงไม่ได้ปืนอย่างน้อยอ่ะ ได้เศษในการเอาไปอัปเกรดก็ยังดีนะครับ ไอ้เศษเนี่ยได้ยากมากเลย โอ้โห รอบที่3ครับ ก็ยังได้เป็น skin ปืนที่ซ้ำมาอยู่นะครับคุณผู้ชม ไปต่อครับ รอบที่4มาดูนะครับ ว่าผมจะต้องใช้ถึงกี่ครั้งนะครับ ถึงจะได้เจ้า skin ปืน KAR98 กระบอกนี้ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมโชคดีเนี่ย อาจจะหมุนไม่กี่ครั้งก็ได้เลยนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้พวงกุญแจโง่ๆมา1อันแล้วนะ สเปรย์รัวๆครับ เอามาทำไมเยอะแยะ รอบที่50แล้วนะครับ คือให้คุณผู้ชมดูง่ายๆอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากนะครับคือสมมุติว่าถ้าผมได้เจ้าปืนคา98แล้วเนี่ยไอ้เลข51เนี่ยมันจะกลายเป็นเลข1นะครับ ได้หมวกมานะครับ โอเคก็ถือว่ายังโอเคครับได้หมวกมา ตอนนี้เราเหลือแค่ชุดใช่ไหมก็จะครบเซตแล้วนะครับสำหรับเซตของหน้ากากทักซิโดนะ อย่าลืมมารับของรางวัลจากกล่องของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้ย120ครั้งจะได้หน้ากากอันนี้มาเลยนะครับ200ครั้งก็จะได้เศษในการอัปเกรด300ครั้งก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคไปต่อครับคุณผู้ชม ไปต่อเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้รอบที่60นะครับ ก็ยังไม่ได้ครับผม เศษ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเศษจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ดูดิคุณผู้ชม สุดๆเลยอ่ะ รอบที่70ก็ยังไม่ได้ครับ ถ้าได้เนี่ยมันจะกลายเป็นเลข1นะครับ อยากจะร้องไห้ ไม่แน่คุณผู้ชมไม่แน่ผมอาจจะต้องกดถึง200ครั้งนะ ถ้ากดถึง200ครั้งเนี่ย คือโคตรโชคร้ายอ่ะ คุณไม่มีดวงนะครับ ดูดิ อ้อยไปต่อครับไปต่อ ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชม มีแต่เฉียวไปเฉียวมานะครับ นี่ก็80แล้วนะโอ้โหหมวก เอามาทำไม คืออย่างน้อยอ่ะ ชิ้นส่วนในการอัพปืนเนี่ย สักหน่อยก็ไม่ได้เหรอ ครั้งที่9ครับ โอเค ไป ก็ยังไม่ได้ครับ90แล้ว สักทีโอ้โหกว่าจะได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมมันหายากมากเลยอ่ะ คือถ้าจะหาไอ้เศษนี้จริงๆนะผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยมาหมุน lucky spin นะแนะนำให้ไปเปิดกับกล่องเกลือดีกว่านะครับ กล่องเกลือเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ที่ง่ายกว่าเยอะเลย โอเคครับ รอบที่100หรือว่าครั้งที่10แล้วนะครับคุณผู้ชมครึ่งทางแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้ครับ บ้าเอ้ย สเปรย์ สเปรย์ โอ้ย จุก เหลือเกิน โอเค ก็ยังได้ชิ้นส่วนมาปลอบใจอยู่นะครับคุณผู้ชม มันชักจะเรื่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ครั้งที่120แล้วนะ บ้าไปแล้ว นี่ผมต้องหมุน200ครั้งจริงๆหรือวะเนี่ย ไม่เอาสิ <laughs> โอ้ เรื่องมันเศร้า ชักจะท้อนะคุณผู้ชม 130ก็ยังไม่ได้อะ เกินไป เฮ้ย เรายังไม่ได้ชุดเลยใช่ไหม อย่างน้อยขอชุดให้มันครบเซตก็ยังดีอ่ะ จังหวะเนี้ย โอ้โห รอบนี้ อย่างเกรียนเลย โอ้โห ที่สุดของแจ้ อันนี้สเปรย์รัวๆครับรอบนี้ 140แล้วนะ จัดไป ไม่ได้อะไรเลย เต็มๆครับ 150ครับผม อีกแค่50ครั้งนะครับ เราก็จะกลายเป็นผู้ที่สร้างตำนาน ความเกลือซะแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ผมจะสร้างตำนานความเกลือหรือวะเนี่ย ทำไมคนอื่นเขาได้ง่ายจังเลย ทำไมผมนี่ซวยขนาดนี้ โอ้ย ไป 160ก็ยังไม่ได้ครับ เอาวะ มาสร้างตำนานกันครับ ตำนานของความเกลือ หมุน lucky spin 200 ครั้งครับ ถึงจะได้ skin ของปืน KAR98 เต็มๆครับ โอ้โห ไปต่อครับ เฮ้ย ได้แล้ว <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม กลับมาเป็นเลขหนึ่ง อันนี้แสดงว่าเราได้ skin ของปืน KAR98 แล้วนะครับ เย้ สุดยอดเลยครับ โอ้โห นึกว่าจะต้องหมุนถึง200ครั้งแล้ว นี่ครับ ได้มาแล้ว หมุนถึง170ครั้งนะครับ ถึงจะได้มา ถามว่าเกลือหรือเปล่า มันก็เกลือนะครับ แต่ไม่ถึงกับเกลือที่สุดนะครับ ถ้าเกลือที่สุดนี่ต้อง200โอเค หลายๆคนเนี่ย หมุนอาจจะโชคดีกว่าผมนะครับ หรือว่าหลายๆคนอาจจะโชคร้ายกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ นี่ครับ ได้หน้ากากมาด้วย โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการหมุนวงล้อของเจ้าปืน Moonlit Grace KAR98 นะครับ คราวนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าปืน KAR98 ที่เราได้มาเนี่ย มันจะสวยงามแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ